สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับเป็นรุ่นรุ่น m โฟร์ นะครับราคา สองพัน นะครับแจ้งราคาไว้ก่อนเลย สองพัน บาทนะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับรุ่นนี้ แถม roller ให้ด้วยในชุดนะครับมี roller ไปให้ในชุดเลยนะครับนะครับ ราคา สองพัน นะครับ นี่ครับ เป็นรุ่น m โฟร์ นะครับไม้ประดู่นะครับเป็นงานยิงเร็วนะครับตัวนี้ ลองเข้าไปดูในคลิปได้นะครับในช่องนี้นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ยิงปลาก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นนะครับผมเอารุ่นนี้ไปใช้งาน ยิงปลาส่วนมากผมจะเอาไปยิงปลาผุดนะครับรุ่นนี้น้ำหนักเบานะครับแล้วก็เล็งง่ายนะครับ ยกเล็งเร็วยิงเร็วได้นะครับตัวนี้ นี่ครับอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีลูกดอกให้หนึ่งลูกท่อพร้อมสาย พี หนึ่งร้อยปอนด์ให้หนึ่งชุดนะครับยางหนึ่งชุดนะครับแล้วก็มี roller ให้นะครับปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสตัวนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ให้ไปตามนี้นะครับในราคา สองพัน มี roller ไปให้ในชุดเลยนะครับ ระบบไก Easy Lock Stainless นะครับมีตัวช่วยล็อกแล้วก็มี safe นะครับป้องกันการลั่นนะครับ นี่ครับ safe ปลด safe ยิงได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัว Easy Lock เนี่ยมันจะมี ระบบช่วยล็อกนะครับตัวนี้ในกรณีที่ เราจับลูกดอกไม่ค่อยถนัดมือนะครับ เราผลัก เนี่ยบางทีเรา อ่าเราผลักลูกดอกเข้าไม่ค่อยถนัดนะครับเนี่ย มันดึงเข้าจริงๆมันมันดึงเข้าได้เลยนะครับถ้าถ้าใช้สองมือดึงนะครับ นี่ครับดึงลูกดอกเข้าเลยก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่มีมือจับเวลาดึงถอยหลังมาปืนมันก็ถอยหลังมาด้วยนะ นี่ครับมันจะกดเข้าแบบนี้นะครับผลักลูกดอกเข้ามาให้ชนแล้วก็กดเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึง เข้าให้ดู เนี่ยครับดึงเข้าแบบปกติก็ได้นะครับดันเงี่ยงลูกดอกเข้าแบบปกติเลยนะครับ แต่ในกรณีที่เงี่ยงลูกดอกมันสั้นมันจับไม่ค่อยถนัดมือนะครับเราก็จะมีตัว Easy Lock นะครับ ช่วยล็อกนะครับ เนี่ยครับง่ายๆนะครับผลักลูกดอกเข้ามาให้ชนนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ระบบไกเรารับประกันให้ตลอดชีพนะครับ สึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับซ่อมให้ฟรีดูแลให้ฟรีตลอดชีพนะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีถ้ามีปัญหาได้นะครับส่งกลับมาเลยนะครับตัวไกถอดน็อตสามตัวออกนะครับแล้วก็ยกออกมานะครับอย่าไปแกะไปรื้อข้างในนะครับถ้าอยากให้ถ้าจะให้เราเคลมนะครับอย่าไปตอกไปเจียสลักมันนะครับให้ส่งกลับมาถอดแค่น็อตสามตัวนี้ออกแล้วก็ยกออกแล้วก็ส่งกลับมานะครับลูกค้าจะได้เสียเฉพาะค่าส่งเท่านั้นนะครับ ถ้ามีปัญหาจนซ่อมไม่ได้นะครับเราก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับระบบไก ผมกล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับเพราะว่าไกผมแข็งแรงจริงนะครับ เคยอัดยางมาเป็นสิบคู่แล้วนะครับยางยี่สิบเส้นนะครับใส่เป็นสิบคู่นะครับ ฝั่งฝั่งละสิบนะครับ เคยอัดมาแล้วลองทดสอบดูแล้วนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับ แข็งแรงจริงนะครับไกเรา รางเป็นราง เค วัน นะครับมาดูปลายรางกันนะครับราง เค วัน ปลายรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีรูรับสาย พี อี รูข้างล่างนี้จะเป็นรูสาย พี อี นะครับเวลาเราใช้งานนะครับเราก็เอาสายเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับแล้วก็ฝังตัวในร่องรางมาเลยนะครับ ไล่ให้สายมันอยู่ใต้ลูกดอกนะครับเรามัดปมก็ มัดให้ ให้ปมเชือกเนี่ยมันอยู่ข้างล่างนะครับให้อยู่ใต้ลูกดอกนะครับเวลาเราใส่นะครับเราก็เอา ลูกดอกแทงเข้าไปเอาสายวางลงนะครับก็ให้ลูกดอกมันทับสายไว้นะครับสายมันก็จะตกลงไปอยู่ในร่องนะครับอยู่ในร่องนะครับใต้ลูกดอกนะครับเวลาเรายิงนะครับลูกดอกมันจะคุมสายไว้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็สายมันก็จะพุ่งออกทางปลายหมดนะครับ มันจะมีความปลอดภัยนะครับไม่เหมือนเราสายพาดไว้ตรงปีกนะครับถ้าเราสายพาดไว้ตรงปีกตรงปีกอ่ะมันมีโอกาสที่ สายมันหย่อนนะครับสมมุติว่าสายมันโยงยาวมาจากปีกนะครับมาถึงท้ายลูกดอกเนี่ย เวลาเรายิงนะครับลูกดอกออกมานะครับ จนมาถึงปีกนะครับ แล้วเชือกที่เหลือข้างหลังนะครับมันก็จะเหลือเชือกโค้งอยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะหย่อนลงไปพันกับปีกนะครับทำให้ลูกดอกขาดทิ้งหรือว่าอาอาจไปพันกับยางทำให้เกิดอันตรายได้นะครับเราก็เลยจับสายฝังลงไปในร่องรางเลยนะครับเวลาเรายิงนะครับสายมันก็จะมีไม่มีจังหวะที่สายมันหย่อนนะครับมันจะพุ่งออกตรงรูนั้นหมดนะครับก็จะมีความปลอดภัยนะครับไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรับประกันให้เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ติดขัดแน่นอนนะครับตั้งแต่ผมใช้งานมานะครับผลิตรางรุ่นนี้มาผมก็ใช้เองมาตลอดนะครับ ไม่เคยเจอการติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับเป็นงานไม้ประดู่นะครับสั่งทำสีดำได้นะครับ สั่งทำสีดำได้นะครับรุ่นนี้ลูกค้าสั่งทำสีดำเยอะนะครับ เพราะว่าทำเป็นสีดำแล้วมันดูสวยดูดุนะครับมันเข้ากับรุ่นนี้นะครับ เนี่ยครับ สั่งพ่นสีดำได้พ่นให้ฟรีนะครับเฉพาะรุ่นนี้นะครับ เราพ่นสีดำให้ฟรีนะครับถ้าลูกค้าต้องการอยากได้เป็นงานสีดำนะครับ สั่งทำได้นะครับ แต่ก็ต้องต้องรอหน่อยนะครับอาจจะรอวันสองวันนะครับถ้าพ่นสีนะครับแต่ถ้าไม่ได้พ่นของเรามีพร้อมส่งเลยตลอดนะครับแต่ถ้าพ่นสีก็ต้องถอดพวกนี้ออกมา ถอดออกแล้วไปพ่นสีต้องรอสีแห้งประมาณวันหนึ่งนะครับวันที่สองถึงจะส่งได้นะครับ แต่ถ้าไม่พ่นสีก็เอาเป็นสีไม้ประดู่แบบนี้เลยก็พร้อมส่งนะครับ งานเรามีตลอดนะครับ เราทำส่งทุกวันนะครับทำทุกวันส่งทุกวันส่งตลอดนะครับไม่มีรุ่นไหนที่ไม่มีในร้านช่างคิวนะครับ มีทุกรุ่นนะครับที่โฆษณาไว้มีทุกรุ่นนะครับเราทำสต็อกไว้ทุกรุ่นนะครับ มันจะมีบางรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นราคาสูงๆจะเป็นรุ่นพวกนั้นจะเป็นงานสั่งทำนะครับอย่างเช่นทรงปืนแก๊ปนะครับ ที่มันราคาสูงๆนะครับเราจะไม่ได้ค่อยได้ทำไว้นะครับตัวนั้นมันทำยากนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นงานสั่งทำนะครับพวกนั้นแต่พวกที่เป็นที่เป็นราง เค วัน พวกนี้เนี่ย ราคาอยู่ประมาณ สองพัน พันกว่าถึง สองพัน ถึง สามพัน เนี่ยก็จะมีสต็อกไว้เลยนะครับ มีพร้อมส่งตลอดนะครับงานเรา นี่ครับ มันเป็นงานยิงเร็วนะครับ ผมออกแบบมาจากอ่า พันท้ายของ เอ็ม สี่ นะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากท้าย เอ็ม สี่ นะครับ ท้ายเป็นท้ายพับนะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันก็จะยืดหดได้นะครับ เป็นท้ายเหล็กนะครับ ผมก็ทำเป็นท้ายไม้นะครับ เพื่อให้ลดน้ำหนักตรงนี้นะครับ น้ำหนักตรงนี้ก็จะหายไปมันก็จะเบานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ปกติถ้าเป็นท้ายต่อ เอ็ม สี่ มันก็จะตรงมาเลยนะครับ ตรงมามันจะไม่มีตรงนี้นะครับ เนื่องจากงานเรามันเป็นไม้นะครับ มันมีโอกาสที่จะหักได้นะครับ มันจะไม่แข็งแรง ผมก็เลยทำตรงนี้รับนะครับ มันก็เลยได้รูปทรงออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับ แล้วก็มันจะไม่มีหงอนขึ้นมาตรงนี้ รับแก้มเหมือนกับมือสอดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมออกแบบมาตั้งใจให้มันเป็นงานยิงเร็วนะครับ เวลาเรายกขึ้นมามันจะไม่มีอะไรติดแก้มเราเลยนะครับ ไม่มีอะไรติดขัดตรงแก้มเราเลย สายตาเรามันก็จะเสมอกับตรงนี้นะครับ หรือว่ายกขึ้นมา ถ้ายกขึ้นมาเร็วๆ มันไม่ตรงตำแหน่งสายตาเราก็สามารถขยับแก้มได้นะครับ ขยับแก้มขึ้นลงได้เร็วนะครับ แล้วก็มันก็จะจับเป้าได้เร็วนะครับ อย่างผมไปยิงปลาผุดผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับ ยิงพวกปลากายปลาสวายผุดขึ้นเร็วๆยิงเร็วๆนะครับ ยกยิงยกขึ้นมามันก็จะพอดีกับสายตาแล้วก็เหนี่ยวไกได้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นงานยิงเร็วนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ มีแอดมินคอยรับอยู่ตลอด แนะนำให้โทรมาสั่งเลย อย่าแอดไปทางไลน์นะครับ ไลน์ไม่ต้องแอดไป ไลน์มันเต็มนะครับ แอดไปก็ติดต่อไปไม่ได้อยู่ดีก็ต้องโทรมาอยู่ดีนะครับ อ่า ไม่ต้องแอดนะครับ ก็ยังมีคนพยายามนะครับ แล้วก็สงสัยนะครับ โทรมาพยายามมาเซาซีว่าทำไมไลน์มันแอดไม่ได้ ผมไปบล็อกไว้ ไปบล็อกไลน์ไว้หรือยังไง ผมจะไปบล็อกได้ยังไง ผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าลูกค้าคนไหนเป็นคนไหนนะครับ มัน มันไม่จำเป็นต้องไปบล็อกนะครับ ผมจะไปบล็อกทำไมนะครับ ไลน์มันปิดกั้น ไลน์มันเต็มนะครับ คนมันแอดมาเยอะเมื่อก่อนนะครับ ตอนสมัยที่ผมขายใหม่ๆเนี่ย ผมจะใช้ไลน์ขายเป็นหลักนะครับ และทีนี้มันคนมันแอดไปวันละสองร้อย สามร้อยคน สองร้อย สามร้อยคนอย่างนี้แป๊บเดียวนะครับ มันเต็มแล้วมันก็ปิดกั้นไลน์นะครับ ไลน์ไม่ต้องแอดไปนะครับ ไม่ได้มีประโยชน์นะครับ ถ้าจะติดต่อทางข้อความก็มาทาง Facebook นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ก็ไปติดตามได้นะครับ ถึงไม่ไม่ยังไม่สั่งก็เข้าไปติดตามในหน้าเฟซได้ ก็จะมีแอดมินของทางร้านโพสต์งานลงไปตลอดตลอดอยู่นะครับ ใน Facebook นะครับ ลองติดตามดูก่อนก็ได้นะครับ ว่ามีมีรุ่นไหนบ้างนะครับ ถ้ายังไม่สั่งซื้อนะครับ หรือใครอยากเห็นรูปภาพนะครับ อยากเห็นรูปภาพก็เข้ามาทางนี้ก็ได้นะครับ สั่งทางนี้ก็ได้นะครับ ทาง Facebook เนี่ย แต่มันจะหายากหน่อยนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาข้างบนนะครับ Facebook แล้วก็กดค้นหานะครับ มันก็จะไม่ขึ้นมาเลยนะครับ เราต้องเลื่อนขึ้นไปดูนะครับ เลื่อนขึ้นไปหาชื่อช่างคิวปืนยิงปลาอุบลแบบนี้นะครับ แล้วก็รูปโปรไฟล์ผมจะเป็นสีฟ้านะครับ รูปโปรไฟล์ใน Facebook จะเป็นสีฟ้านะครับ หน้าจอเป็นฟ้าๆเลยนะครับ แล้วก็เขียนเบอร์โทรเขียน เฟซช่างคิวอุบลไว้แบบนี้แหละครับ ตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วนะครับ มีรุ่นไหนถูกใจนะครับ อยากสั่งเลย แนะนำให้โทรมาสั่งนะครับ ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือเราจำเลยครับ ปืนมันมีหลายรุ่นนะครับ ใครที่เข้ามาดูใน YouTube หรือติดตาม YouTube ผมไว้นะครับ ก็จะเห็นผมโพสต์ลงไปตลอด แล้วผมก็จะบอกราคาลงไปตลอดนะครับ ใครต้องการรุ่นไหนราคาเท่าไหร่ก็คือโทรมาสั่งได้เลยง่ายสุดนะครับ สมมุติว่าดูรุ่นนี้นะครับ ก็รุ่น เอ็ม โฟร์ ก็บอกกับแอดมินเลย อยากได้รุ่น เอ็ม โฟร์ ราคา สองพัน อย่างนี้นะครับ ก็โทรมาสั่งได้เลยนะครับ หรือจะสั่งให้ทำเป็นสองระบบก็ทำได้นะครับ สั่งให้ทำเป็นสองระบบยิงนกได้ก็เพิ่มเงินสองร้อยบาทนะครับ จาก สองพัน ก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ ตัว อ่า เอ็ม โฟร์ นะครับ ทำเป็นสองระบบให้ได้นะครับ สั่งทำสองระบบได้ ทุกแบบทุกรุ่นทุกราคานะครับ งานช่างคิวนะครับ อ่า สั่งทำเป็นสองระบบได้หมดนะครับ ยกเว้นราง เค ทู นะครับ รุ่นที่เป็นราง เค วัน เนี่ยทำได้หมด รุ่นที่เป็นราง เค ทู ก็ทำได้นะครับ แต่ต้องเปลี่ยนรางออกใส่เป็นราง เค วัน นะครับ ใส่เป็นราง เค วัน ถึงจะทำเป็นสองระบบได้นะครับ บางคนไปชอบอ่าพันท้ายที่เป็น รูปทรงของราง เค ทู แต่ว่าอยากได้เป็นสองระบบก็สั่งสั่งทำได้นะครับ แต่ว่ามันต้องถอดราง เค ทู ออกใส่เป็นราง เค วัน แทนนะครับ ถึงจะทำเป็นสองระบบได้นะครับ แต่ถ้ารุ่นไหนที่เป็นราง เค วัน อย่างรุ่นนี้เป็นราง เค วัน ก็ถ้าจะทำเป็นสองระบบก็สั่งทำได้เลยนะครับ เพิ่มเงินสองร้อยบาทนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ